หันธรรมยังเมตตาภรณังกโรมาเส อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข นิทุกโขโหมิ จงเป็นผู้ไร้ทุกข์อเวโรโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีเวร อาพยาปโชโหมิ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อานิโคโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สุขีอัตตานังปริหารามิ จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุข สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร สัพเพสัตตาอัพยาปัชชาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน สัพเพสัตตาอนิคาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุญจันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์ทั้งมวล สัพเพสัตตารัตสัมปติโตมาวิคาชันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้วสัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารณา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสันติ กัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสันติ จะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปจะต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป